สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปงานมุทิตาจิตนะคะ หรือว่างานเลี้ยงเกษียณของพี่นัทแล้วก็พี่ทิพย์นะคะ ของห้างฉัตรจังหวัดลำปางค่ะ ก็อันนี้เป็นภาพสวยๆนะคะ ที่จังหวัดน่านนะคะ พี่ๆไปงาน เลี้ยงมุทิตาจิตที่จังหวัดน่านนะคะ ก็แต่งตัวเป็นทองกวาวสวยสดใสกันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพสวยๆของพี่ๆนะคะ ที่จังหวัดน่าน แต่คลิปนี้นะคะ ก่อนที่พี่เขาจะเดินทางไปจังหวัดน่านเนี่ย เรานะคะ ทีมคปสอห้างฉัตรนะคะ ก็ได้พา พี่ๆนะคะ พี่นัทพี่ทิพย์นะคะ ไปที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยงาม แล้วก็สถานที่ที่สำคัญนะคะ ก็ไปล่องแพกันนะคะ แบบประทับใจกันมากๆเลยนะคะ ก็มีกิจกรรมสนุกสนานนะคะ เก็บภาพสวยๆ ภาพแห่งความประทับใจนะคะ แล้วก็กิจกรรมร้องเพลงนะคะ ทำอาหารนะคะ รับประทานอาหารนะคะ แล้วก็มีงานเลี้ยงตอนกลางคืนด้วยนะคะ ค่ะ ก็ดูก็เป็นการเก็บภาพแบบโอ้โหสวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งแบบ มีหลายร้อยภาพเลยนะคะ ก็พยายามคัดมาให้ ทุกท่านได้เก็บไว้เป็นภาพแห่งความประทับใจนะคะ ค่ะ ก็เราก็มีการเดินทางไปที่ จังหวัดตากนะคะ ซึ่งห่างจากจังหวัดลำปางประมาณ 90 ถึง 100 กิโลเมตรเนี่ยนะคะ ก็เดินทางนะคะ ขับรถไปก็ไปถึงแล้วก็เราก็ไปขึ้นเรือกัน
อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาที่เขื่อนอะไรนะคะภูมิพลค่ะพวกเรามาจากที่ไหนนะคะ
ภูมิพล
ลำปาง
ลำปาง ค่ะห้างฉัตร
ค่ะ ห้างฉัตรนะคะ หน่วยงานสาธารณสุขห้างฉัตรวันนี้มางานมุทิตาจิต แล้วก็เลี้ยงส่งพี่นัทกับพี่ทิพย์แล้วก็ใครอีกนะคะ มีอีกหลายท่านเนาะเดี๋ยวก็ตอนนี้เรารอขึ้นรถขึ้นเรือ ขึ้นเรือนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพบรรยากาศที่เขื่อนภูมิพลมาฝากทุกท่านนะคะนี่ค่ะ อันนี้ทีมงานสาวสวยนะคะนะคะ สาวสวยค่ะ สาวสวยสาวสวยสาวสวยทุกคนนะคะ สวยทุกคนค่ะ
ค่ะ ก็เก็บภาพไปพลางๆนะคะ ช่วงที่รอรถค่ะ มีแต่สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะเดินทางไปถึงแพแล้วค่ะ
เราก็เดินทางมาถึงเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากแล้วนะคะอันนี้เดี๋ยวสักครู่เราจะกำลังจะไปขึ้นแพนะคะนะคะอันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่แพของเราแล้วนะคะ นี่จะเป็นแพสำหรับพักนะคะ นี่คงจะต้องเป็นของ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ น้องๆผู้ชายค่ะ <laughs> เอาดอนอนแบบเอาดอแต่ว่าของผู้หญิงนี่ก็จะมี ด้านในนะคะ เป็นห้องละ 5 ถึง 6 คนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ พี่น้องหมายเลข555ใช่ไหมอ๋อแต่มันยังเปิดไฟไม่ได้นะคะ ตอนนี้ค่ะเนี่ยก็จะเป็นที่นอนแบบนี้ค่ะ ก็ดูโล่งโปร่งสบาย <laughs> แต่ว่าก็จะมีหน้าต่างให้นะคะ ลมเย็น สบายนะคะ อันนี้ก็เป็นแพ ที่สองนะคะ ก็จะเป็นแพแบบว่ามีเสบียงนะคะ มีเขาเตรียมส้มตำไว้ให้ด้วยนะคะ นี่กำลังเจอคนสวยนะคะ เดี๋ยวจะทำส้มตำเดี๋ยวเราจะมาขอชิมด้วย
เดี๋ยวค่ะ ส้มตำรสเด็ดแน่นอนค่ะ
นะคะ โอ้โหรสเด็ดแน่นอนนัวๆเลยนะคะแม่ค้าคนสวยเนี่ยค่ะเขาก็เตรียมมะละกอซอยไว้ให้นะคะ ทีมงานนะคะ ผักอย่างสดเลยนะคะโอ้โห เนี่ยค่ะ กุ้งนะคะพริกอย่างคุณภาพเลยนะคะน่าทานมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น <laughs> พี่ๆน้องๆเขาเตรียมกันมานะคะค่ะ ดูคนสวยนะคะทำส้มตำนะคะโอ้โห ต้องอร่อยแน่ๆเลย
เด็ดแน่ๆเป็นพรีเซนเตอร์
จ้าเอาแบบนัวๆนะคะ
ร้านอะไรคะเนี่ย ร้านอะไรเนี่ย
ร้านอะไรเนี่ย
ค่ะ
โอ้มีออเดอร์แล้วเหรอคะมีออเดอร์แล้วค่ะ
มีออเดอร์แล้วค่ะ
ค่ะออเดอร์ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจกข้าวเหนียวร่วมกับสาวสวยหนุ่มหล่อตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาจกด้วยกันค่ะโอ้ส้มตำจะหมดแล้วนี่ ต้องมาชิมสักหน่อย ตำเนี่ยค่ะดูซิโอ้โหขายดีมากเลยอ่ะเนี่ยฝีมือน้องประภัยคนงามสงสัยต้องได้
อร่อยแน่นอน
เดี๋ยวสอนพี่ตำหน่อยนะคะ
พี่ชิม
ไหน
ก่อนที่มันจะหมดนะ
ก่อนที่มันจะหมดนะคะ
ไม่เคล็ดลับคือน้องตำน้อยๆค่ะ
ตำน้อยๆคือเคล็ดลับบอกว่าตำน้อยๆนะคะเนี่ยค่ะฝีมือคนตำนะกินแล้วจะสวยเหมือนคนตำนะคะ
ตำน้อยๆค่ะ ตำน้อยๆมันจะได้อร่อยตำน้อยๆก็จะได้หมดไง
มีไก่ด้วย
มีไก่ด้วยมีไก่ด้วย
ไก่ด้วย ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู สาวสวย เนี่ยค่ะอันนี้ก็มีทีมส้มตำทีมใหม่นะคะมาอีกแล้วนะคะนี่ค่ะโอ้โห
เอาไป ฮะ ห้องอีกเหรอ มี แขกตะเกีย ประเดี๋ยวนี้มีครบ
ท่าทางจะรสหวานนะคะอันนั้น
มีโรงพยาบาลสี่คนไปตูนจองฮือนี่ประเดี๋ยวนี้
ค่ะหลังจากขึ้นแพนะคะ กิจกรรมก็จะเป็นแบบรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันนะคะ ก็แบบมีข้าวเหนียวส้มตำน้ำพริกนะคะโหอาหารอร่อยนะคะ กับพี่ๆน้องๆนะคะ บรรยากาศดีมาก หลังจากนั้นนะคะ เราก็เก็บภาพเป็นระยะระยะ แล้วก็บางคนก็จะเริ่มขึ้นไปที่ เขาเรียกว่าเกาะวาเลนไทน์ค่ะ สงสัยจะเป็นเกาะแห่งความรักโรแมนติกนะคะ ซึ่งช่วงที่เราไปนะคะก็จะเป็นแบบน้ำมันก็จะ เหมือนกับน้ำลดลงไปเยอะนะคะ ซึ่งสอบถามคนที่เขาดูแลแพเนี่ยค่ะเขาก็เล่าประวัติให้ว่าที่น้ำลดระดับลงไปเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ว่าเกิดความแห้งแล้งนะคะ แต่ว่าเขาปล่อยแม่น้ำเนี่ยค่ะลงไป หล่อเลี้ยงนะคะ ประชาชนที่อยู่ใต้แม่น้ำนะคะ ใต้น้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักก็จะมีน้ำนะคะมาเพิ่มนะคะ จากแม่น้ำต่างๆ ที่ไหลลงสู่เขื่อนภูมิพลนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เกาะวาเลนไทน์นะคะ ทุกคนก็สนุกสนานกับการถ่ายรูปเก็บภาพกันนะคะ สวยๆนะคะ แล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันค่ะ ค่ะก็มุมต่างๆนะคะ ก็เก็บภาพได้หมดเลยนะคะ สถานที่แบบว่าสถานที่ก็ดีนะคะ บรรยากาศก็ดีทุกคนมีความสุขกันค่ะ ค่ะก็เป็นงานเลี้ยงนะคะ เกษียณของพี่นัทแล้วก็พี่ทิพย์นะคะ ทุกคนก็มาด้วยหัวใจนะคะ อยากให้พี่ๆนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วก็ทุกคนก็มีความสุขด้วยนะคะ ได้ภาพแบบสวยๆกลับไปนะคะ ก็ได้มีโอกาสมาใช้ชีวิตนะคะ บนแพด้วยกันนะคะ แล้วก็นอน1คืนค่ะ
อันนี้ก็เป็นสภาพยามเย็นของที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากนะคะ เรามาแวะที่เกาะอะไรนะคะ
วาเลนไท
วาเลนไทน์ค่ะ
น์
แสดงถึงว่าเป็นเกาะแห่งความรักนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะนี่
บรรยากาศดีมาก
เป็น
เย็นสบาย
เย็นสบายลมพัดเย็นสบายมากเลย
พัดใช่ค่ะ
ค่ะ สดชื่นนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นช่วงที่ว่าน้ำอาจจะลดเนาะใช่ไหมทุกทีน้ำก็จะเยอะกว่านี้แต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง
อากาศเย็นมากเลยค่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะ
ใครไม่เคยมาต้องมานะคะ
ใช่ มาให้ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่งค่ะ พวกเราหันหน้ามาทางนี้นะคะ อันนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็เป็นน้ำของเขื่อนภูมิพลค่ะ เนี่ยค่ะ
เราเจออะไรนะ เจอกล้องไม่ได
ไม่ได้เจอกล้องไม่ได้
้ ถ้าตกน้ำเอาอะไรนะพี่
น้ำ
เอากล้องล่อ อ๋อเอากล้องล่อ
ก็เราจะพักที่นี่หนึ่งคืนนะคะ
น้ำใสกิ๊กเลย
ก็ตอนนี้เขาเตรียมคาราโอเกะแล้วก็ย่างเนื้อไว้ละหอมๆอ๋อมีสาวๆกำลังจะลงนะคะ
นะสาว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 ๆกำลังจะลง
โอ้โหนะคะใส่ชุดร่มเสื้อชูชีพนะคะ เดี๋ยวเราจะลงหรือเปล่าเนี่ย จะลงดีกันไหมเนี่ยค่ะ นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ
สวยมากบรรยากาศ
สวยมากก็มีแพหลายๆหลายลำนะคะ มาจอดคืนนี้ค่ะ
ใครที่ยังไม่เคยมาขอแนะนำเลยนะคะ
แนะนำเลยนะคะ
ค่ะ
มาให้ได้นะคะค่ะ
งานเกษียณค่ะ นี้งานเกษียณของพี่ทิพย์กับพี่นัทนะคะ
ใช่ พวกเรามางานเกษียณกันนะคะ แต่ว่าพวกเรานี้ก็ยังไม่ถึงเวลาเกษียณนะคะ ก็ต้องทำงานต่อไปอย่างมีความสุขนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สู้ๆทำทุกวันให้มีความสุขนะคะ อันนี้ก็เป็นทีมสาวสวยจากรพสตนะคะ โซนไหนนะคะอ๋อโซนเมืองยาวใช่ไหมคะ
โซนเมืองยาวค่ะ ค่ะ โซนเมืองยาวค่ะ
สวยๆทั้งนั้นค่ะ สวยๆ แล้วก็ทำงานเก่งกันทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่โรงพยาบาลแต่ก็ทำงานด้วยกันนะคะ เป็นพี่เป็นน้องกัน ดีใจนะคะค่ะ นี่
เย
เย้้ เราก็จะต้องรักษาสุขภาพของเราให้ดีทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวนะคะ ก็เป็นการผ่อนคลายแล้วก็ยังแบบตอนนี้เราอาหารเย็นแล้วก็ออกกำลังกายนะคะ เต้นประกอบเพลงไปนะคะ ค่ะก็ <laughs> ทำชีวิตให้มีความสุขนะคะเนี่ยค่ะอ้าวอันนี้เป็นเคล็ดลับความสวยด้วยนะคะ แล้วก็สุขภาพดีนะคะ ของเจ้าหน้าที่รพสตค่ะ เพราะว่าเราเป็น
ออกกำลังกายได้ทุกที่ค่ะ
ใช่ออกกำลังกายได้ทุกที่นะคะไม่จำเป็นต้องไปลงยิมอะไรเลยนะคะ ที่เนี่ยค่ะ อยู่ที่ไหนก็ออกกำลังกายได้
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอเนาะสามจากสามอเนาะ
3 อนะคะ 3 อ
เออนี่เป็นหนึ่งในสามอเนาะ
ดีมากเลยนะคะนี่ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจริง ๆนะคะ เพราะว่า <laughs> นอกจากให้ความรู้ประชาชนแล้วยังลงมือปฏิบัติธรรมปฏิบัติจริง ๆนะคะ เนี่ยค่ะ ดูเสื้อทรงองค์เอวนะคะ
ต้องกับแมวแล้วค่ะ
<laughs> ข้าแมว
เปลี่ยนคนถือกันนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็อย่าลืมไปปฏิบัตินะคะ3 อนะคะ1ออกกำลังกายใช่ไหมคะอีกอหนึ่งคืออะไรนะคะ
ใช่ค่ะ อาหารค่ะ
อาหารค่ะ
อาหารนะคะ รับประทานอาหารครบ5หมู่นะคะ แล้วก็เพียงพอในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็อีกออะไรนะคะ
อารมณ์ค่ะ อารมณ์ดีค่ะ
อารมณ์ต้องทำยังไงบ้างคะ
ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ
ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเวลาเจอปัญหาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะเจอบ้างนะคะ ก็มีวิธี1 2 3 4จัดการที่จะก้าวผ่านปัญหาตรงนั้นเนาะในเรื่องการทำงานนี่เวลาเราไปทำงานนี่ก็ เป็นการแบบว่า เจอปัญหาไม่ว่าด้านสุขภาพคนไข้หรือว่าอะไรต่างๆ เราก็
มาเพี้ยน
ทำให้ผ่านได้มาเลย
วิดีโออยู่
เอาเลยค่ะ
เต้นค่ะ
เต้นเลยค่ะเต้นเลยค่ะกำลัง 3อ 2สกันนะคะเนี่ยค่ะ
นักร้องกิตติประสานนะคะคนนี้นะคะ
เรากำลังจะมาทำให้สุขภาพของเราดีนะคะ <laughs> บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ผู้ชมทุกท่านอย่าลืมนะคะ ออกกำลังกายบ้างค่ะ เวลาออกกำลังกายแล้วก็อาหารอารมณ์ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ
ใครยังไม่เคยได้มา
ค่ะหลังจากนั้นก็เก็บภาพกันไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างรออาหารเย็นแล้วก็หลังจากเรารับประทานอาหารเย็นกันแล้วนะคะ ก็มีงานเลี้ยงตอนกลางคืนต่อนะคะ ซึ่งน้องๆก็มีแบบจัดการแสดงนะคะ มีเต้นน่ารักมากเลยนะคะ ก็ติดตามตอนท้ายคลิปได้เลยนะคะค่ะนี่ก็ชมภาพบรรยากาศสวยๆไปก่อนนะคะ ในตอนกลางวันแล้วก็ตอนเย็นแล้วก็ตอนกลางคืนนะคะ ค่ะในการเดินทางไปที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากในครั้งนี้นะคะ ยังได้มีโอกาสไปกราบพระนะคะ วัดที่อยู่บริเวณที่ ริม เขื่อนภูมิพลนะคะ ซึ่งท่านก็ให้พรแบบ ดีมากๆเลยนะคะ ก็ ทุกคนก็ได้มีโอกาสไปทำบุญนะคะ ก่อนที่จะเดินทางกลับนะคะ แล้วก็จะมีแบบเดินขึ้นไปบนเนินเขาด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่บางส่วนก็พากันเดินขึ้นไปนะคะ ก็ไปสัมผัสบรรยากาศด้านบนวัดที่อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็มองลงมาเห็นเขาถ่ายรูปมาก็แบบเป็นภาพที่สวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสขึ้นไปด้วยนะคะ ก็ไหว้พระแล้วก็นั่ง อยู่ด้านล่างนะคะ รอค่ะ ก็ไม่ได้ขึ้นไปนะคะ ช่วงนั้นก็แบบ จะมีการถ่ายภาพนะคะกับ เขื่อนภูมิพลนะคะ ซึ่งแต่ละมุมก็สวยๆทั้งนั้นนะคะ นี่ก็ชมภาพ กันไปก่อนเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นแหล่งรวมภาพนะคะ ซึ่งเยอะมากนะคะ ก็อาจจะ ต้องขออภัยที่แบบว่าอาจจะแบบเรียงภาพแบบโอ้โหแบบไม่รู้จะเรียงยังไง มันมีแต่ภาพสวยๆทั้งนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็น เก็บภาพความประทับใจไว้นะคะ สาวๆสวยๆน่ารักน่ารักกันทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปภาพแห่งความประทับใจนะคะ งานเลี้ยงเกษียณพี่ทิพย์และพี่นัทนะคะ ก็มีภาพแบบประมาณนี้นะคะ ค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ